มึงตลกเหรอ่ะไทยมึงตลกมากป่ะเฮียมารยาทไม่มีเหรอยืมเฮียอะไรเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันในสัตว์
วันนี้นะ Universaew นะครับเราจะไปแกล้งเฮ้ย เราแกล้งเหรอวะ เราไม่ได้แกล้งวันนี้เราไปทำงานที่สยามคือวันนี้ผมอะซื้อรถใหม่มาพี่สิน
เดี๋ยวรถพี่เกม
เขาอะกำลังเหินรถใหม่ฝนตกแม่งก็เอาไปล้างเดี๋ยวมาดูตอนออกมานะหน้าแป้นแลนแน่นอนเราเตรียมกันก่อนเลยว่าเดี๋ยวมึงสองคนกับรถเมย์พอแม่ง
ฮะ
เดี๋ยวมึงสองคนกับรถเมย์แม่งติด
แล้วทำไมผมต้องขับกลับรถเมล์อ่ะ
มึงเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงก็กลับเป็นเพื่อน
เลี้ยงข้าว
มันไม่เคยมีความลำบากในชีวิตมันมาแล้วมันมาแล้ว เย็ดเด้อรถใหม่ว่ะ
เนี่ย
เย็ดเด้อรถพร้อมแล้วสวัสดีครับผมไทยขอบสนามฮะ
พร้อมยัง สวัสดีครับ เกมขอบสนามครับอยู่กับ Universaew ฮะวันนี้เราจะไปสยามกัน
เราจะไปสยามกัน
ไปทำภารกิจ
ไปทำภารกิจ ดีเลยอะ
มึงไม่พูดซ้ำได้ปะล่ะ
โอเคไม่พูดซ้ำสำหรับรถใหม่ของพี่เกมนะฮะน้องไทยขออาสาขับเอง
มาแล้ว
นี่ครับคือกุญแจรถใหม่ไปลุย
อะไรของมันวะ แล้วคือเพิ่งล้างรถ นะคือเฮียอะไรเนี่ย ฝนตกไอ้ฟาด
เอาละครับเราทำงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วที่สยามวันนี้เรามาอยู่ที่มาบุญครองนะตรงที่เป็นวงแหวนที่เราก็กำลังจะกลับบ้านกัน
ครับ เหนื่อยมากแล้วอะไทย
โอ้ผมว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
รถแม่งโคตรติดอะดีเอารถมา
ดีแล้วพี่เกมรถมางั้นเหนื่อยตาย งั้นต้องนั่งรถเมล์รถตู้รถ
ไม่แต่ก่อนกูนั่งแท็กซี่ไม่ค่อยนั่ง
ปกติไม่นั่งรถเมล์
ไม่ นั่งรถเมล์
ทำไมวะพี่คือไงมัน
มันวุ่นวายอะ
วุ่นวายแล้วไงเขาก็นั่งกันทั่วไป
กูรู้แต่คือเกลียดไงรับสบายมั้งเหนื่อยแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยทุ่มแล้วไอ้ไทยไปกลับวันนี้ทั้งวันนะครับใครดูแล้วไม่ได้กด
เอา
subscribe ไป subscribe ด้วยครับผมเหนื่อยขนาดนี้
ไป
กลับเถอะเอ้ยเดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อน
โอเค
ฝากของก่อน
เฮ้ยพี่แล้วก็พี่เอากระเป๋ามาป่ะ
ไม่ได้เอามาเอามาทำไมกูไม่ได้ใช้ตังค์
คือมันมามันไม่พกอะไรออกมาเลยอ่ะมันเอาแต่โทรศัพท์มา
ปวดเยี่ยวไม่ไหวแล้ว
ให้พี่เกมไปย้อนเจอที่รถพี่เดี๋ยวกูพามันกลับบ้านรถเมล์รถเฮียอะไรให้มันถึงบ้านทำนั่งแท็กซี่
เวท โอเคแต่พี่เกมไม่มีเงิน
อ่ะเดี๋ยวกูให้มึง100
100นั่งรถเมล์
พามันกลับบอกแล้วมีประชุมตอนนี้เลยเดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวมันมาเจอกัน
รอพี่เกมมานะครับตอนนี้พี่ท้ายไปแล้ว
ไปไหน
พี่เกมมาแล้ว
ครับมาแล้วไปไหนไทยไปไหนอะ
กลับไปแล้ว
กลับไปไหน
กลับไปออฟฟิศก่อน
แกล้งมึงอย่าตลกไอ้ไทยไปซื้อของเหรอ
ไม่กลับไปออฟฟิศแล้วเอารถพี่ไปด้วยแล้วก็มีรถใหม่มาจอดแทนแล้ว
แล้วมึงถ่ายอะไรตั้งไหนเนี่ย
ก็เขาบอกว่าให้ผมกลับกับพี่อ่ะ
มันแกล้งใช่ไหมไม่ได้ไอ้นี่จริงหรอกเดี๋ยวกูโทรหามันก่อน
ก็เขาให้กลับกับพี่ผมกับพี่กลับด้วยกัน
กลับอะไร
เขาให้เงินมา100
สินมึงตลกทุ่มนึงมึงตลกเหรอมึงตลกกูอะไรเนี่ยแล้วรถกูเพิ่งซื้อมาไอ้เหี้ย
พี่โมโหอะไรเนี่ยพี่
มึงไม่โมโหมึงไม่โมโหเหรอสัตว์
ก็นั่งรถกลับด้วยกันแป๊บเดียวก็ถึงพี่ไทยบอกว่าครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
พ่อมึง มึงอยู่ไหนข้างนอกไหนไอ้สัตว์มึงตลกเว้ยแล้วเนี่ยมึงวนมาเลยกูยืนรอที่เดิมมึงตลกอะไทยมึงตลกมากป่ะรถกูเพิ่งซื้อมาไทยเอี้ยมมารยาทไม่มีเหรอยืมเฮียอะไรเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันไอ้สัตว์ไทยมึงยืมรถไอ้สัตว์เหมือนรถเป็นรถ3 ล้อไอ้เฮีย600,000ไอ้สัตว์ใช่พี่น้องกันยืมกันได้มันใช่แต่มึงปล่อยกูกลางสยามมันไม่ใช่ไงกูกลับยังไงมึงให้กูกลับยังไงแค่กลับรถเมล์มึงไม่กลับอ่ะไอ้สัตว์มึงไม่กลับอ่ะมึงขับรถกูกลับไหมอ่ะไอ้เฮียนี่ก็ถ่ายจังเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย ก็พี่ไทยบอกว่าให้นั่งรถเมล์กลับกับพี่ให้ผมไม่อยู่เป็นเพื่อนพี่
มึงไม่คือตลกจะถ่ายคลิปถ่ายคุยแล้วหนามึงถ่ายคุยแล้วหนา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยมึงสนุกอะไรกันวะกูถามหน่อย
งั้นผมไม่ถ่ายก็ได้คันละ พี่เกมพาไปไหนอะไปไหนเราจะไปไหนอะพี่
มึงยังมีอารมณ์ถ่ายอีกเหรอสิ
พาผมกลับด้วยผมกลับไม่เป็น
สัตว์ไม่กลับมึงจะนอนสะพานไหมล่ะกลับเป็นมั้งชีวิตไอ้เหี้ยเคยขึ้นรถเมล์กี่รอบแล้วมึงไอ้เหี้ยที่นี่ประเทศไทยทุ่มหนึ่งกับรถเมล์คุย
ก็ลองขึ้นไง อ่ะพี่ไทยขอให้ตังค์มา
เอาไปเลยตังค์
สัตว์ถ้าพี่ไม่เอาพี่จะกลับยังไงอะ มา
ไม่ได้เอามาเอามาทำไมกูไม่ได้ใช้ตังค์ไม่ได้ใช้ตังค์ เอามา100นี่คือคนเดียว
ผมด้วยแต่ผมมีช่วยพี่อีก20 บาท
แล้วเราไปไหนสิเราไปคูบอลไปตั้งต้นที่อนุสาวรีย์นั่ง BTS ไป
นั่ง BTS แล้วต่ออะไร
ต่อโทรมั้งไอ้สัตว์
นี่เราถึง BTS แล้วดีใจปะ ผมไปดูมาแล้ว26 บาทใช่ไหม
คือต้องกลับจริงๆเหรอสิกูถามจริงนี่คือแกล้งกันจริงๆเหรอ
ไม่แป๊บเดียวเองมันอยู่ไม่ไกล
คือกูเข้าใจทำช่องแกล้งอ่ะกูเข้าใจเลยอันนี้ไม่แรงไปเหรอวะขโมยรถแล้วให้กูกลับรถเมล์ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่บอกว่ารถมันติดกูเข้าใจหมดเลยทำช่องแกล้งตกลงกันไว้มีกล้องต้องทำกูก็ทำกูไม่ได้ทำแต่กูแค่ยังไม่มีอารมณ์กูขอปรับอารมณ์ก่อนโหดูคนดิ
ว้าวโอ้ยาวทุกแถว
นับเวลาเลย
รถมาแล้ว รถไฟมาแล้วพี่เกม
โทษนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
พอแล้ว
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
คนโคตรเยอะ
ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง
นั่น
ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้ว
ไม่ลงได้ปะ
ทำไม
ของดีอะ
ที่ตรวจไปเมื่อกี้เหรอ
อารมณ์ดีละกูอารมณ์ดีละได้นั่งเย็นๆสบายแล้วมันมีทางไปคูบอลไหม
เปิดแมปไหมพี่
แมปจะบอกมึงไหมว่ารถประจำทางนี่ไปยังไงมันบอกปะวะ
บอก
จริงเหรอ โอ้โหสิเชื่อเดี๋ยวชั่วโมงครึ่งจากเซนส์กูเลยเว้ยเวลาเราไม่รู้ทางเราต้องทำไงถาม Google เนี่ยมันได้แต่ถามคนพื้นที่ง่ายสุด
อาจารย์ไปอ่ะพี่ถามพื้นที่เลย
เป็นยังไงบ้าง ตลก ตลกเหรอ
มือไปเอง
เฮ้ยแล้วไปยังไงเดี๋ยวก่อนมึงไม่ได้ถามใครพี่วินอะไร
ทำบุญป่ะพี่
โอ้โหแล้วมึงกดถ่ายไงมึงไม่กดถ่ายกูไม่ทำก็ไม่ได้
ใส่5 บาทใส่ไปเลยเร็วๆ
บอลเหรอสาย 26
ครูบอล 26อยู่ตรงไหน โอ้
ไป
ข้ามมาอีกเหรอฮะ ขอบคุณครับ
พี่ เขาบอกให้ไป27 27ป่ะครับ
26ก็มีแต่ว่าคันนี้มันเสริมไง
อ๋อโอเคครับ
แล้ว 26กับ27อันไหนถึงเร็วกว่ากันครับ
26น่าจะไวกว่านะเพราะว่าเส้นลาดพร้าวมันติด
27วิ่งลาดพร้าวเหรอครับไม่ได้วิ่งโทเวย์เหรอ
ใช่ ไม่27วิ่งเส้นลาดพร้าวเลยมาลาดพร้าวก็จะผ่านได้
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วอันนี้ป่ะครับ
ได้นี่ไป
นี่ผ่านเส้นอะไรบ้างครับ
รามอินทราทั้งเส้นน่ะ
อ๋อครับ
อะไรนะ ยิ้มหน่อยดิพี่ได้นั่งรถแอร์ด้วย
กูเหนื่อย
เฮ้ยได้นั่งรถแอร์
คนไม่แน่นด้วยดีว่ะ
ตังค์มีเท่าไหร่ถ้าตังค์ไม่พอนี่เหี้ยเลยนะ
มึงอะให้กูบริจาค หมดแล้วเหลือ60ไปฟุตบอล2คนเท่าไหร่ครับ38 บาท เดี๋ยววิ่งเส้นไหนครับดินแดงอะ
หมดแล้วหมดประมาณทุ่มอะค่ะ
เฮียรถติด ยังดีไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยเอาไปทั้งรถเลยค่ะ
คือตอนนี้ครับผมให้พี่เกมกับน้องศิลป์นะฮะเดินทางโดยรถสาธารณะของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนรถยนต์คันใหม่ป้ายแดงของน้องเกมขอบสนามเราก็ขับรถมาเราสบายมากเลยดูสิ แอร์เย็น แต่รถติดชิบหาย
เกม โคตรติด
กูหลับไป2ตื่นอ่ะ
ให้
3:30ยังไม่ถึงเลยครับทุกคน ลงข้างหน้านี้เลย เอาลงข้างหน้าหรือตรงกลาง
ลงตรงไหนก็ได้
ลงข้างหน้าก็ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ ครับผม ขอบคุณครับป้าสวัสดีครับ ปกติเดินทาง2 ชั่วโมงครับ ถ้ามาถึงฟุตบอล
ก่อนมาจากเสาเอก
ครับ
ถ้าไม่ติดก็มันก็ไม่ถึงนะ
แต่ติดมาก
ถ้าติดมากก็ถึงอย่างนี้แหละ
ครับผมลุงสวัสดีครับ
เย้
มันฟินมาก
ถึงแล้วเว้ยนี่
ถึงแล้วแต่ยังต้องเดินอีก
ถนนบ้านเรายอด
ความรถติดเมื่อกี้ได้รับความยืนยันจากคุณลุงแล้วก็คุณป้าแล้วนะคุณลุงบอกว่าถ้ารถติดก็จะเป็นอย่างนี้แหละถ้ารถไม่ติดก็จะไม่ถึงซึ่งมันติดทุกวันคุณเลย
เวลานี้
โอ้โหตอนนี้ครับ 3:40 ครับที่สินครับ
โอ้โห2 ชั่วโมงพอดีเฮ้ย2 ชั่วโมงเป๊ะ
ไอ้เหี้ย คือถ้านับรวม เรายังไม่ถึงนะ แปลว่าเราอาจจะใช้เกินนะเอาเข้าจริงนะเว้ยถ้าไม่นับรวมเรื่องถ้าสายเมื่อกี้นะรถแม่งติดใช้เวลานานกูว่า คุ้ม2 คนเราใช้ไป50 บาทเองนะเว้ย
เออ
ถ้ากูนั่งแท็กซี่มาจากนู่น300แล้วคนที่เขาเดินทางบ่อยๆเขาคงเหนื่อยแหละแล้วเขาคงไม่ได้สบายแบบอย่างเราแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มแต่เวลาเนี่ยมันไม่คุ้มเลยว่ะเราเสียเวลาไป3 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงในการเดินทางกลับแล้วทางกูไม่รู้ว่า20 กิโลมั้งวันนี้แม่งสอนให้กูรู้เลยว่าการเดินทางในกรุงเทพนะครับคนเหนื่อยจริงรถสาธารณะดีครับไม่ได้บอกว่าไม่ดีดี ถ้าเลือกสายที่ดีดีสบายแต่เวลาแม่งไม่ต่างกันเลยคนเขาก็เลยบางคนเขาก็เลยไม่ได้นั่งรถที่แบบอย่างเราเสีย26 บาทอ่ะบางคนเขายอมเสีย12 บาท15 บาทไม่เป็นรถแอร์แต่เขาก็นั่งถึงมาพร้อมกับเราอ่ะเพราะแม่งก็มาถนนเดียวกันอ่ะแล้วมึงดูถนนดิทำกี่ชาติกว่าจะเสร็จเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนเลื่อน
เอ้ย
ไม่เลื่อนเปิดถนนไม่ได้หมายถึงเลื่อนอะไรมึงเฮ้ยอะไรล่ะ
พาพี่เกมขึ้นรถแดง
ต้องไปนั่งปะวะ จะล่วงปะวะ
ไม่รู้
อยู่นี้ได้ปะวะ
ได้คนละเท่าไหร่
7 บาท
คนละ7 บาทโอ
คนละ7 บาทค้รับ
สองคนครับ
เฮ้ยพอว่ะ ในที่สุดเราก็กลับมาถึง ผมครับ เหลืออีก8 บาทเพราะว่าอีก2 บาทในกระเป๋า ด้วยเงิน60 บาทสิเราทำได้ แต่ใช้สิ่งที่เราควรทำไหม
มันก็เหมือนกัน
มันทางโค้งไอ้สิน
มันพอรถออกปุ๊บเราไปได้แล้วรอหลังมอไซค์นะครับ
นี่จุงมันจุงเด็กเลย
ไป ฮ่า
รถกู
ครับผม
แล้ว
ครับผม
ผมอะไร
อะไรพี่ผมทำอะไรผิดผมมาประชุมด่วน
มึงคุยกูมึงคุยกู
เดี๋ยว
เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย ฝากกุญแจไว้ที่มึง
ฝากไว้ที่ผม
กระเป๋าฝากไว้ในรถ
กระเป๋าอยู่ในรถ
ใช่
อ่ะครับ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่คุยกับกู
นั่นกดจริง
คุยกับกูตรงนี้
เดี๋ยวใจเย็นๆครับ
แล้วมึงขับมาโดยทิ้งกูไว้
ไม่ได้ทิ้งผมมีประชุมด่วนโทรได้ ผมมีประชุมด่วนจริงๆพี่ไม่ต้องประชุมมันพี่อ่ะไม่ใช่ระดับเฮดหัวหน้าเขาพี่อยู่ข้างล่างเข้าใจเปล่าคืออันเนี้ยผมไม่ได้ผิดผมมีประชุมด่วนผมต้องกลับมาก่อนตอนมาจะไปอีกคนสี่ตอนกลับอ่ะ
แล้วกูไม่ต้องประชุม ไปสี่ กับสอง
ผมก็มาประชุมหัวหน้าผมไง
น้องๆก็ดูเอานะครับว่าควรสนับสนุนคนแบบไหน
เดี๋ยวไม่จริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้พี่นั่งรถเมล์เพราะว่าพี่ไม่เคยลำบาก
เหรอ มึงว่ากูลำบากไหมล่ะ
พี่เคยนั่งรถเมล์ไกลๆอย่างนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่เคย
พี่ไม่เคย
แต่กูจำเป็นต้องนั่งไหม
ผมอยากให้พี่ลิ้มลองรสชาติความเป็นกรุงเทพจริงๆผมอยากให้รู้ว่าทำไมพี่ถึงซื้อรถส่วนตัวทำไมพี่นั่งแท็กซี่เพราะอะไรพี่เข้าใจเปล่า
กูรู้แล้ว
ตอนนี้รู้ยัง
3 ชั่วโมงนี่4 ทุ่มจะ4 ทุ่มออกมา1 ทุ่ม
พี่อย่าตบหน้าผมไม่ถูกต้อง
ออกมา1 ทุ่ม
ไม่ถูกต้องผมอยากจะบอกพี่ว่ากรุงเทพอะทำไมคนเขาถึงใช้รถยนต์ส่วนตัวรู้ยัง
กูรู้นานแล้วแต่ รถที่กูนั่งมันเป็นรถแอร์
นี่รถแอร์เนี่ยทำไมหน้ามึงโซ่ขนาดนี้วะเนี่ย
กูต้องเดินจากป้ายมารถแดงกูเหนื่อยกู
ใช่เหรอ
ประมาณ 200 เมตรอะ
เหนื่อย กูเหนื่อย
ฮะ200 เมตรเองเหรอ
ฟังกูกูเหนื่อยแต่กูสนุกเพราะมันผจญภัยแต่ให้กูทำทุกวันกูไม่ทำเนี่ยกูได้บทเรียนเรียนรู้โอ้โหรถสาธารณะงุ้นเงี้ยนั้น
ครับครับ ครับพี่ รถติดนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยรถติดด้วยครับแต่มึงอะ
ฮะ
ไปเจอกันคำเดียว
ผมทำอะไรผิด
กูเอาคืนแน่นอน
ผมไม่ได้ทำอะไร
แล้วกูเอาคืนหนักด้วย
ผม
มึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงมาเล่นกับกู
จับ <laughs> สนุกดี
สนุกที่อะไรอ่ะ
ทำไมกูโดนทุกคลิปเลยอ่ะ
อ๋อมึงโดนทุกคลิปแต่มึงไม่ต้องไปตากแดดร้อนมึงไม่ต้องไป เดินขึ้นสะพานลอยกูเดิน200 เมตรปุ๊บมาขึ้นรถแดงโหนโหนโหนจะล่วงใหม่ก็ไม่รู้
ขึ้นรถแดงขึ้นยังไง
ขึ้นรถแดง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  ปิดคลิปให้กูด้วย
กูปิดทุกคลิปเลยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ ถ่ายใหม่ผมลืมกดถ่าย
มึงลืมกดที่อะไรเนี่ยมึงกระพริบอยู่มึงหลอกกูมึงอะกด
โอ้ โหไอ้ศิลป์
หยอกหยอก
เอางั้นผมไทยขอบสนามไปก่อนมึงปิดด้วย
ก็ฝากกด Subscribe ให้ Universaew ด้วยแกล้งกันแบบนี้แหละแกล้งกันจังไรจังไรแบบนี้แหละนะฮะ มึงยังสนุกอีกเหรอไทยบอกคุณเลยนะบอกเพื่อนๆเลยนะฮะผมเอาคืนแน่แล้วรอดูว่ามันจะสะใจขนาดไหนฝากกด Subscribe ให้ Universaew ฝากเกมแล้วก็ไทยขอบสนามด้วยวันนี้ให้ผมได้พักกันนะเหนื่อยจริง บาย
อ่ะพี่ปิดก่อนดิ
กูปิดแล้ว
สวัสดีครับ